สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็ออกมานายามแลงพี่น้องเอ้ย หากก็ออกมายามแลง กลางเว็นมันแดดฮ้อนหลายเนาะ มาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง กะสิบ่ได้ตัดหลายส่ำหว่างเฮาตัดใส่กระสอบหว่างหั้นดอกเนาะ ตัดน้อยหนึ่ง ตัดหลายแล้วก็มันก็กินแล้วก็มันก็ถิ่มนำนะพี่น้องเอ้ย หว่างหั้นตัดพี่น้องเพิ่นว่าตัดให้ตัดเบิดกอเนาะ
สบายดี
มื้อนี้ก็เลยลองตัดเบิดกอลองเบิ่ง
ออกนามาตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
แต่สิบ่ได้ตัดจำส่ำมื้อนั้นเนาะ อันนี้หม่องพ่อเพิ่นตัดมื้อวานนี่พี่น้องเด้ ก็สิใช้มีดกับใช้เกี่ยวตัดเอาเนาะ
เกี่ยวตัดง่ายนะ คือเฮาตัดเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้า
ตัดง่ายกว่าเอามีดเนาะ เครื่องตัดหญ้ามันก็บ่ค่อยเวิร์กนะพี่น้อง ตัดมันบ่ค่อยนี่คมปานใด ก็เลยเกี่ยวเอาจั่งซี้แหละ
เกี่ยวเป็นกำแล้วมันอันนั้นง่ายกว่า อันตัดหญ้าเนี่ยจะมาเก็บอีก
ตัดมีดผัดเพื่อสิซีได้อันหนึ่งเนาะ เพื่อสิตัดได้อันหนึ่ง บะมุม บะมุมเอ้ย จักใส่บักเบอร์เกอร์ หว่างหั้นหว่างตัดไปตอนตะบิดนั่นน่ะ ผู้ใดผู้พากัน เพิ่นแนมเห็น เฮ้ย ผู้ใดย่างมาแต่เช้านะ อันนี้ค่ะ พอดีหมู่เห็น หมู่กำลังเนาะ เด็กกำลังเบิดเบิ่งสีดำนะ กำลังเบิ่ง เพิ่นเห็น เพิ่นมานะ คึมอยู่พี่น้อง ฮึมฮึมอยู่ คือคัก ฟ้าเหลื่อมฟ้าดังเป้งปังเป้งปัง เว็นนี่แล้วก็เฮยไป ลมมาแฮงอู้อู้ ฝนสองสมิดแล้วก็เฮยไป สี่มื้อนี่มันเอ้าเอ้า แล้วก็มีฟ้าเหลื่อมฟ้าดัง แต่หัดฝนบ่ตก ไปตกอยู่ตกหม่องอื่น หม่องอื่นหาน้ำจนหงเนาะ แต่บ้านห้วยยางผัดฝนบ่ตก หัดทำท่าคือฮ้อนเอ้ามาหลายมื้อ อันนี้ก็ฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำสิมาอีกเลย หัดบ่มีฝน มีแต่ลมกับฟ้าเหลื่อม บักดำพอดีเอาไปให้มันกินก่อน ปุ๊บักดำ แม่เพิ่นผูกไว้ มันมักไปกัดยอดหมากม่วง หมู่หาอยู่นอกเพิ่นหามักเข้ามาในสวน
ตัดมันสิป่งอยู่บ่
จักแล มันสิป่งอยู่บ่เนาะ กะสิบ่ได้ตัดเบิดแบบนี้ดอก กะบัดมื้อหน้ากะสิย้อนเอา ย่านมันจักสิเป็นจั่งใด โอ้โห มันสิป่งจั่งใด กับสิป่งก็มีแต่โตลูกมันนี่บ่จัก มันย่อมมาแย่มอยู่จังเนาะ ก็บ่เคยปลูกหญ้าอันนี้จักเทื่อเนาะ
มันก็สิป่งคืออ้อยก็ยัง
เนาะ น่าจะป่งอยู่เด้
แตกหน่อแตกหยังคือกันนะ
ป่งอยู่ได้เฮ้ย นี่เด้เฮ้ย โตอัน เออ มันป่งอยู่ได้โตนี่ บ่แม่นโตเราตัดหวาน แต่โตเฮาตัดย้อนเอาหั่นนี่ นี่ มันแตกเห็นบ่นี่
เออ เออ เห็นบ่ เออ ก็ป่งคือกันหั่นแหละ
ป่ง โอ้ ป่ง
เออ ก็คือหญ้าคือหยังหั่นแหละ
อันนี้โตเฮาตัดย้อนเอาแต่เฮิงเนาะ อันนี้โตพ่อเพิ่นตัด ตัดตำลังวานทั้งกอ เออ มันป่ง เพราะว่าเราหดน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกแต่เฮิงแล้วมันแห้ง ก็ต้องได้หดน้ำมันนี่ เริ่มเหลืองแล้ว ว่าหั่นฝนตกสิใหม่ๆเขียว โอ้ หลั่งมาแซวๆ แล้วงัว จักเห็นเพียงบ่าวสองโตนะ แตกโคบๆ มาแล้วพู้น หาเด้นี่ เราตัดเถิงพอได้สานี่มันป่งไวอีหลี เดี๋ยวมา ป่งก่ำอยู่ ตัดเบิดกอโลดซะ มันสิได้เสมอกัน โอ้ มันป่งอยู่เนาะ ตะบิดเฮาบ่เคยตัด เฮากังวลย่านมันบ่ป่ง อันนี้สงสัยพ่อเพิ่นตัด อันนี้ฮะ ตัดให้มันมือละเล็กละน้อยนะพี่น้องเอ้ย นี่เด้ แล้วก็หดน้ำมันเนาะ นี่เด้ ยังเปียกๆ อยู่ สงสัยเพิ่นหดเช้านี่ <laughs> แนมเห็นผู้เจ้าเข้าสวนแล้วก็หลั่งมาแซวๆ บ่ลูก บักขาวนี่บ่ได้เข้าสวน มันคือบักสีดำมันน่ะหมุ่นเขาโลด สองแม่ลูกมัน ว้าย พอดียังกินลูก พอดียังกิน แต่ละโต จักหน่อยยังกิน กำลังตัดอยู่ หลั่งมาเซลๆ ตะบิดอยู่ปู๊นไกลๆ พู้น มีพี่น้องว่าคือบ่ปลูกอ้อย เดินไรอ้อยอันนี้ เอ้ย บ่แม่นปลูกอ้อย ปลูกมันเนาะ มันเป็นหินแห่พี่น้องเอ้ย เป็นหินแห่แข็งๆ ปลูกก็บ่เป็นหัวเป็นหยัง หัวถ่อนิ้วก้อยนี่กะล่อนกะแล่น แล้วก็มันบ่งามเนาะ พ่อเพิ่นก็เลยจ่งไว้เฮ็ดเป็นบ่อนเลี้ยงงัว เพราะว่ายามไฮ่ยามนาแล้วมันยาก มันแคบแล้วคุมื้อนี้ อาศัยเลี้ยงงัว อาศัยปล่อยงัวนี่ นี่นะ ฮะ โนนนำมันนี่นี่ เป็นหมากหินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากหินกะแล่นอยู่ เฮ็ดนาก็บ่งาม เฮ็ดหยังก็บ่งาม นี่มีแต่หมากหินเบิดแหละแถวนี้ สวนบ่เป็นหมากหินก็มีแต่บ่อนสวนพ่อข้อยนี่แหละ ถ้าแบบว่ามีแบบดินหลายๆ แบบเป็นเหล่าเป็นดงเนี่ยจักหน่อยก็ปลูกมันก็ได้หลายอยู่ดอกเนาะ แต่อันนี้มันบ่งามก็เลยบ่ได้ปลูกหั้นนะ อย่างกะมันยากบ่อนงัวนี่ ปลูกมันก็บ่งามก็เคิกเอาไว้ให้งัวมันเล็มหญ้ายามยากข้าวยากน้ำจักหน่อยเนาะ มายืนรอกินนะ อู้ พ่อเพิ่นน่าจะตัดให้มันสองมื้อสามมื้อเรียนติดเลย อันได้เห็นแต่บ่อนใบหญ้าแห้ง แต่พ่อเพิ่นจั่งมายืนรอกำอยู่ เพิ่นเคยกิน อย่าพาว อย่าพาว ฮ้องแซวๆ ป้าบักดับมันหลุดบ่เฮ้ยนะ คือชอดหญ้าเฉย มันดึงเชือกจนหลุดนะฮะ ผูกไว้ใหม่แน่ มันกัดกินเองมันโลดเบิ่งแน่ฮะ แม่เพิ่นผูกไว้เนาะ จักว่าเชือกขาด เอ้า นี่ก็หายัง ใจเย็นๆ เดี๋ยวสิเอามาให้กินดอก ฮุบหญ้าไปให้มันกินก่อนหมู่ มันดึงเชือกจนหลุดดอกบักอันนะ หลักจนหัก ตอกหลักไว้ หลักจนหัก มันโลดกัดกิน คันมันกัดกินเองแล้วมันกัดกินกันแหลดน้อยเดียวนึง อย่ามันหย่องหมุ่นเบิดหั้นดอก มีบ่อนผูกใส่ใหม่บ่บัดนี้ ยากเด้งัวตัวนี้ เพิ่นอยากเข้าเองเพิ่นได้ติ แต่บ่เผลอเปิดหัวหน่อยหนึ่งหมุ่นเข้ามาโลด แต่ต้องผูกไว้ มันกัดกินต้นกล้วยกับยอดหมากม่วง บ่าวขาวๆ ตัวหนึ่งบ่เคยเข้าแล้วบ่เข้านี่ อยู่นอก เบิ่งสิเอาหญ้าไปให้มันกินก่อน พอดีสิมาตัดซอยบ่าวจอน ตัดไปสิได้ไวกว่าเอามีดตัด เอาไปให้บักดำกินก่อนก็ มันดึงหลักจนขาด มันดึงหลักจนหัก
ไปให้งัวดำกินก่อน
เออ เดี๋ยวเขาสิฮุบให้งัวดำ ใบมันเริ่มอันนี้เลยเนาะเฮ้ยเนาะ คันบ่ตัดนี่แก่ขี้ร้ายเลยนี่ดิ เริ่มมีใบตายใบหยัง วางหันเขียวอยู่ เอาไปให้บักดำกินก่อน มันจะกิน มันเห็นผู้เจ้าตัดหญ้าโลด ดึงหลักจนก้น หลักจนหักคาเชือก เอา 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 ผูกใส่เสาเถียงไว้ เฮ้ย จอย บักจอย พี่ พี่มากินนี่พี่ ย้ำมาพี่ไว้ อ่ะ พอดีจังสิมากินอีก ว่าเถิกแม่เพิ่น กว่าสิโตส่ำนี้ก็ โอ้ 4 ปีแล้วมั้งแม่เพิ่น 4 ปีกว่าแล้วมั้ง กว่าสิได้โตส่ำนี้ก็ได้ ยังบ่ใหญ่เต็มที่ดอกเนาะ ใหญ่เต็มที่ อันนี้สิขึ้นบักใหญ่หนึ่ง คืองัวกับเจ้าบางคน ส่ำนี่แถวบ้านข่อย โอ้ย ได้บ่ 13,000 14,000 เต็มที่ บ่ฮอดซ้ำบ่จัก 14,000 ก็ยังยากบ่จัก แต่บางเขตก็ได้ฮอด 15,000 16,000 พู้นแหละ แล้วแต่บางพื้นที่เนาะ เออ เอาไปยายให้มันกินก่อนนำ รอกำอยู่นะ เพิ่นเคยกินนะ ต้องทยอยตัดให้มันคำว่างๆ เนาะ ตัดให้มันคู่มื้อคู่มื้อ มื้อละเล็กละน้อย ให้กินหลายแล้ว แล้วก็กินถิ่มนำนะพี่น้อง ก็ต้องให้กินมื้อแบบพอดีพองามเนาะ ตัดไว้สิได้ไวอยู่เนาะ ตัดทางกอแล้วก็เอาเกี่ยวตัดนี่นะ ย่านมันบ่แตก บ่เห็นโตเพิ่นตัดสองสามมื้อก็แตกก่ำอยู่ได้ ย้ายไป ย่านมันโคมกัน ย่านตัวใดมันแพ้หมู่แล้วมันได้กิน บักเถิกขาวนี่กับเถิกดำตัวใดใหญ่เว้ย ส่ำกันบ่เจ้า นางอันนี้คือโตเป็นจุดเป็นจุดเนาะ มันเป็นหยัง ยุงกัดมันหลายบ่ หรือมันเป็นหยัง หรือมันเป็นด่างบ่ ฮะ บ่ลูก ฮะ แต่เก่าบ่ได้เป็นอันนี้ โตเป็นด่างดาว ฝนก็บ่ตก ทำท่าคือมื้อใดก็ได้ ยั่วให้ปิดเครื่องโทรศัพท์ ฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ ฟ้าเหลื่อมฟ้าดัง ลมก็แฮง หัดบ่มีฝนหั้นนะพี่น้อง บัดทางอื่นหา บ่อนตลาด เช่นบ่อนเขาบ่เฮ็ดนา ตกดีแท้ๆ นางอันน่ะเจ็บตา เซาแล้วบ่ ไคแน่แหละ ได้มื้นได้แหละ หรือพ่อเฮาเอาหยังย่ำใส่ให้มันบ่ มันบ่ให้จับ มันลัก เจ็บตาแต่เฮิงเฮาก็มืนตาได้จักหน่อย น้ำตาเซาไหลเลยเด้ อันนี้ก็เจ็บตา อันนี้มันตึกหัวเจ็บตาช่วงนี้จักเป็นหยัง ไหม้ทางตาบ่ หรืออิหยังเหี่ยวใส่ตา โอ้ ฟ้าดังฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ ยับมายับมาพี่น้องเอ้ย เว้นนี่ก็ผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง มาใหม่อีกแล้วบัด อ้าว ตัวนี้ก็เจ็บอีกแล้ว งัวน้อยบางโตมันหัดบ่ให้จับอีกนะ เฮาอยากจับแบบว่าอยากเอานั่นเอานี่ใส่ตาให้มัน มันก็บ่ให้จับ อันหน้าผากเป็นเสี้ยวพระจันทร์นั่น ตาแพงค่ะ หน้าผากเป็นรูปเคิ่งเดือนเคิ่งดาว
เกี่ยวเอาง่ายได้ เฮาได้บุก
ง่าย เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาง่ายมัน เอามีดแต่ตัดทีละอันละอัน เพื่อได้เก็บอีก มันเกี่ยวง่าย เอาเกี่ยว เกี่ยว
กินไปหั่นก็พอแล้ว มันกินหลายกว่าหมู่
มันสิได้กินหลายกว่าหมู่เนาะ มันอยู่ผู้เดียว สองเทื่อนี่พอ บักดำ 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 ลูกอีดำ บ่ดำ เห็นมันสีดำก็เอิ้นบักดำเนาะ เอาลูกพี่ ย้ำมากิน พอเด้อวันนี้เด้อ มื้อใหม่ยังกินอีกเด้อ ไคแต่มันบดพี่น้อง ตะเว็นยังสูงอยู่แต่ว่ามันกะบด คู่มื้อนี่ฮะ ป้า เฮ้ย คือมันตายนี่ <laughs> บักเกอร์ มุมนอนเผานั่งเผา เกอร์ อาเตอร์เอ้ย บักมุมก็นั่งเผาคือเว้ย บักอ้วนนี่นะนี่ เอามุม ยังเห็นหลังมันบ่ลูก โอ้ ไปรอดน้ำบักจับบ่ น้ำบักจับถูหลังบ่ เลือดแดงจึ่งขึง เห็นแต่หนัง เห็นแต่ซี้น บ่าวนี่ ลิ้นกันการนี่บ่ฮู้เลยนี่ บางช่วงเพิ่นเบิ่งคืออารมณ์ดี ผู้เจ้าไปใกล้นี่ แฮ่แฮ่ใส่รถได้บ่าว ลิ้นดำๆ นี่เบิดพื้น แม่นความเขาเว้าเลยพี่น้อง ป้า เพิ่นได้หนูละ เพิ่นหาหมุ่นหั่น เพิ่นได้หนูนี่เด้ หนูน้อยเฮ้ย บักมุมได้ บ่ให้ได้ห่วงนะ หนูเถิกบ่นี่หรือลูกมัน กับลูกมัน มันต้องมีหลายโตเลย บ่มุม หมุ่นหาวิหังว่าแบบได้กินหนูนี่ดอก หน้ามีแต่บาดแต่แผลนี่ ไปหาผู้สาวแล้วถึกมาเถิกก็จะคบ หัวนี่ก็มีแต่บาดแผลตนโต อันนี้เด้อสะ อันนี้บ่ค่อยไปหาผู้สาวดอกอันนี้ มีแต่เมือบ้าน เฮาก็ออกมาสองมื้อ จักมื้อใดอีกแล้วสิเมือ จักว่ามื้อแลง ยืนรอหั่นแหละ
เพิ่มถั่วเก็บมาคนหนึ่งสองมา
จะสิเอาลายบ่หมากถั่วสิเก็บ ยืนรอกำอันนี้ผู้ทางผู้ก็มีหมากถั่ว ตัดเต็มซองรถเข็นอันนี้มือใหม่ตัดให้อีกพี่น้อง ตัดมือละเล็กละน้อยเนาะให้มันกินเสริมแบบว่ามันกินหญ้าบ่อิ่มนะ ดีกว่าเฮาบ่ตัดให้กินหั้นนะ หญ้าเพราะว่าเอาไว้เฮิงมันแก่แล้วมันกินบ่แซ่บเอานะ หน้านี่มันเริ่มมีใบเหลืองซ่อนขึ้นมานะแต่ก็บ่ทันได้แก่แล้ว แต่ว่างหั่นน่ะเขียวคัก งัวจักโตบ่ทั้งหมด งัวก็งัวหลายคนพี่น้องเอ้ย 2 4 6 8 10จักโตบ่เห็นจุ่มกัน พอมื้ออื่นจะกินใหม่เด้อลูกเด้อ ตัดกินมื้อละเล็กละน้อย ตัดให้กินบาดเดียวก็บ่ไหว จะหน่อยเบิดก่อนหญ้าเบิดก่อน หญ้าเบิดก่อนก็บ่ว่าตัดคำมือใดตัดหลายๆแล้วก็กินถิ่มกินขว้างนะพี่น้อง ตัดมันมือเล็กละน้อยเสริมพอได้แบบ มีหญ้าตื่มนะ เอาหญ้าในปากกันนะมัน <laughs> แม่บักเทิกดำกับน้องมัน สีดำคือกันหมดเลย
ต้นหัวสิไคร้เริ่มแตกกอแล้ว
หัวสิไข่แม่เพิ่นเอาปลูกไว้วังใส่มันเด้มันแตกกอแล้วครับช่วงฝนบ่ตกนี่ก็เราฉีดน้ำรดเอา หมักแตงเพิ่นฮื้อเบิดแล้วแถวนี้บ่ได้ปลูกแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนี่ก็ปลูกกะ มันบ่คือช่วงฝนบ่ตกใส่นะพี่น้อง
ตัวสั่นมันกับแม่นะพี่แม่ขาว
ก็ใหญ่เติบไปเนาะแต่หัวสิไข่เนาะ
ถ้าได้ลูกในเขาเริ่มออกแล้ว
ปีหน้าบ่ได้ดอกปีหน้า
ความสูงมันต่ำกันลังเพียงกันละ
ความสูงส่ำกันแต่โตมันยังบ่ซ้ำ งัวขาวกับแม่มันตัวที่หญ้าอยู่ในปากกับแม่มัน เขาแต่ละโตมีแต่เขาข้างเดียวงัว <laughs> อันนี้สองโตนะ เขางอๆข้างเดียว มันให้จับบ่งัวขาวเดี๋ยวนี้ งัวกี้แต่เวลากินซีนมันแซ่บได้ก็จะว่าเนาะ
ยังน้อย
แถวบ้านเฮาเพิ่นคือให้เจ้าจับเดี๋ยวนี้ หรือว่าค่าหัวแล้วให้จับบ่
น้อย คันได้จับมันก็ฮู้เลยงัวเฮาแล้วว่าตัวแดง
เออ อันนี้ดากงัวดำก็แม่นนะบักเถิก เอื้อยมันอันนี้เอื้อยผัดเป็นสีขาวเนาะ สงสัยได้แนวพอมันตัวนี้เอื้อยมันเป็นสีขาว จักงัวไผ สีขาวงัวเถิก อันนั้นจักงัวตัวใด จังได้แนวสีแดง น้องคนนี้สีแดง แม่เป็นสียังวะแม่อยากออก หน้าดำๆมันเลยแม่ บ่าวอันนั้นใหญ่เด้อบ่าว
มุมสีแดงน้อย
เก็บกินมันเบิดดีกว่าผู้ทางผู้ทางหลัง ป่ะพ่อ ใหม่ยังให้มันกินอีกตอนนี้ก็หย่าเนาะพี่น้องตัดให้บ่ได้หลายตัดให้พอกินพอประมาณเนาะ แล้วก็พอแล้วมื้อใหม่ยังตัดให้มันอีก ตะบิดว่าย่านมันบ่ป่งบัดนี้ เห็นโตตัดก่อนมันป่งก็เลยสิตัดทั้งกอสิแม่นความพี่น้องว่าอยู่เนาะ มันแตกออกแนวนี้ เฮาก็หดน้ำมัน มันก็ป่งอีก สิทยอยตัดมื้อละเล็กละน้อย พอมือใหม่ยังตัดตื่มอีกพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าสิตัดน้ำเพิ่นข่อยรถบ่ได้ตัดเนาะ พอจอนเพิ่นตัดผู้เดียวมันก็เกี่ยวตัดไว้อยู่ก็เลย บ่ได้ตัดน้ำเพิ่น คำตัดคู่มือก็น่าจะยังตัดได้อีกหลายมืออยู่ โซนน่ะก็ยังบ่ได้ตัดจักดีหญ้า พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนก่อน เลาะเบิ่งมะม่วงก็จะเป็นหมากจากต้นก็บ่ฮู้ ก็บักนาวบ่ตัวนี้มันเป็นหมากเลยบ่ บักมุมป้าแหละเนาะหนูเพิ่นกัดตายแล้วก็ทิ่มอะแหยะอยู่เลย มักนาวอันนี้ค่ะมักนาวใหญ่บ่มีเม็ดค่ะแต่ว่าน้ำบ่ค่อยหลายดอกมักนาว อยากได้บักนาวแป้นมาปลูก ก็มะม่วงป่งยอดเลย ป่งยอดแล้วก็ไข่แน่มีแต่สีใหญ่เลยบัดนี้ มักนาวเพิ่นก็ได้ นาวแป้นบ่มีมีแต่มักนาวอันนี้พี่น้องบนห้านขายอัน ต้นไม้ มักนาวชนิดหน่วยใหญ่เติบแบบบ่มีเม็ดเนาะ มาแถวนี้คือบ่ค่อยงาม แดงกันแล่นอยู่หญ้า แต่เก่าคือว่างามกว่านี้เดี๋ยวนี้คือว่าแห้งเหลืองค่ะ แล้วใส่ขี้งัวเนาะแต่ขี้งัวจืดว่าแล้วมั้งอันนี้เอามาใส่ใหม่ ขี้งัวคนไปใส่หน้าเบิด ถั่วก็สิห่วงบ่แล้วเนาะมุม มุม <laughs> ใช่หนู เสียงหนักหน่วง แต่หากบ่มีน้ำพ่น มีแต่ฟ้าเหลื่อมฟ้าดัง แถวบ้านนอกเฮาเนาะ ย้านฟ้าเหลื่อมฟ้าดังมาเปี้ยง มาเปี้ยงก็ปิดเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะ อันตรายนะ บ่คืออยู่กรุงเทพฯเนาะ มะกรูด ปลูกกะส่วนมากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็มาเด็ดเอาใบมันไปใส่ มะม่วงก็หมากอยู่ประมาณสองสามต้นนี่แหละ ตัวใดมันบ่หมากมันก็ป่งยอด บ่าวจอนเอารถเข็นมาเก็บหญ้า ตัดหญ้าให้งัว บ่าวดำๆ มานี่ กินเบิดสองกำบักใหญ่ผู้เดียวเพิ่น มันเริ่มมีอันนั้นขึ้นแล้วเนาะ แต่เก่าบ่ได้มีนะ เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีนะ เออ เขาเลี้ยงทอมมันแต่เหิง อันนี้มันหาก็เริ่มเกิด อันนี้ป้า ข้อยเห็นฟ้าเหลื่อมเป็นสายมาบรถอยู่ ป้าไปได้พาวเมือเลย ฝนตกหำหัว บักดำก็ผูกอันนี้ เดี๋ยวแม่เพิ่นเอาออกเองเนาะ ถ้าบ่ผูกมันกัดต้นไม้ มันมักกัดยอดหมากม่วง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ พาวเมือก่อน ฟ้าเหลื่อมฟ้าดังแล้วพี่น้อง ยันฝนยับมา มาไวเด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง